สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge นั่นก็คือ ใช้ skin ปืนที่ตัวเองมีอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ใช้ skin ปืนที่เรามีอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาเอาแบบที่เรามีอะนะครับ ผมก็จะเก็บไว้ อ่า นี่มีค่าแล้วก็เก็บไว้ เพื่อนวันนี้เราไม่เก็บปืนนะ เราจะเก็บปืน skill ที่เรามีอ่ะ เข้าใจไหมอ่ะ เอ เค นะคะ มันจะใช้แบบกระสุน เอ อาร์ ผมก็เลยต้องแบบ อันนี้มา อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา ทิ้ง เฮ้ย อยากเล่น เอ เค อะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียง เอ เค อะ อืมยำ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 อร่อยจังเบย อร่อยจังเบย เราจะเล่น skin ปืนที่เรามีกับเพื่อน อืม ไม่ บอกว่าไม่เอาปืนนี้ไง เอาเก็บอันนี้มา โอเค นะครับ ผม ผมเต็มแล้วอ่ะ เมื่อไหร่ผมจะเจออ่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่ผมจะเจอ โอ้โห แม่ challenge นี้คือแบบต้องหาปืนที่มี skill หายากมากนะครับ อ่ะเก็บมาก่อนไหม เก็บมาก่อนนะครับ อันนี้ไม่เอา ผมต้องหาให้เจออ่ะ ไม่ เฮ้ย เพื่อนมาจุดไว้ เอ้ย ออกไป ผมกำลังทำ challenge อยู่นะครับ อยู่ไหนเนี่ย ผมบอกว่าไม่เอาปืนนี้ไง ใครเหรอ โอเค จึ๊บ ไม่ เก็บไปด้วยวันนี้ผมจะเล่นสองกระบอก เพื่อน ช่วยเราหา เอ เค หน่อย เมื่อไหร่เราจะหา เอ เค เจอครับ โอ้ปืนนี้ก็ยิ่งไม่เอา ออกไปหน่อย จึ๊บจึ๊บ ผมต้องหา เอ เค ให้เจออะ ขอ เอ เค หน่อยได้ไหม อยากเล่น เอ เค ผมมี skin ที่ดีที่สุดก็คือ เอ เค แบบลายสายรุ้งนะครับ ทุกคนอาจจะเคยเล่นแล้ว ผมก็เคยเล่นแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะมาทำ challenge ไง อ่า เจอกระเป๋าแล้ว เก็บกระเป๋าวันนี้สิ แล้วก็จะแบบมีพื้นที่เยอะนะครับ นี้ เดี๋ยวเรามี muzzle ยัง โอเค มันก็ได้เท่ากันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ย เพื่อนก่อนจะไปวงนะช่วยเราหา เอ เค หน่อยได้ไหม เรากำลังตามหา เอ เค อยู่ โอ้ โอ้ ไม่เอา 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 ผมไม่เอา ผมจะทิ้ง ผมต้องทำ challenge นี้อะ challenge skin ปืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เรามีนะครับ เราจะใช้ แหม โอ้โห อย่าเพิ่งมาสิครับ ผมถ่ายคลิปอยู่ เพื่อนเราอยากเล่น เอ เค ไหม เจอคนนายยิงไป เฮ้ย เห็ดอีกแล้ว เก็บไว้ก่อน ยำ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 เยี่ยม เมื่อไหร่ผมจะเจอ เอ เค ครับ เอ เค ครับ where are you เอ เค where are you เนี่ย โอ้โห กว่าจะหาเจอนะเนี่ย คือปืนนี้มันยากสำหรับการหาของผมมาก Where are you เนี่ย ไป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 ก่อน จึ๊บ ไป อันนั้นอะไรอ่ะ นี่เก็บมาก่อน นั่นนั่นนั่นเฮ้ย ศพ ไม่เอาอ่ะ ของเกลือ ตรงนี้ก็มีศพเหมือนกัน เกลืออีก เกลือได้เกลืออีกนะ สงสัยน่าจะตายพร้อมกันนะครับ อ้า ขอกระโดดให้ถึงหน่อย ปิว เยีย เออ โห เมื่อไหร่ผมจะเจอเนี่ย เออ ไม่ ไม่เอา ไม่ต้องการ ผมต้องหา เอ เค ให้เจอ โอ้ย ปืนนี้ก็ยิงไม่เอา จึ๊บ เราเก็บมาไหม เออ เดี๋ยวไปเอาก่อน จุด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 เร็ว เร็วสิ ผมรู้สึกแปลกๆอ่ะ เฮ้ย มีคน มีคนขับรถ ทุกคน มีคนขับรถ ผมต้องแอบก่อน จะไปก็ไม่รู้นะ โอเค เข้าไปแล้ว รีบไปรีบไป ใครอยากมาเล่นกับผมนะครับก็แอดมาได้เลยนะครับกั๊กแชน channel นะครับคำว่าแชนเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนผมนี่ไงเจอ เอ เค แล้ว น่ากลัวจังเลย เพื่อนเจอเหรอ ไป หมอกพิษมาแล้ว เราเจอแล้วครับหนึ่งกระบอกอีกหนึ่งกระบอก ต้องหาอีกหนึ่งกระบอก ขอกินเห็ดหน่อย จุบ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  ยำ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 ครบสองร้อยเราได้เลือดเพิ่มมาอีกสี่ร้อยนะครับถ้ากินเห็ดรวม เจอ เอ เค แล้ว เพื่อนเราเจอ เอ เค แล้ว โอเค จุบจุบ ไปด้วย โอ๊ย เฮ้ยผมเจอแล้วทุกคน เหมือนเพื่อนจะเจอ มาเพื่อนเดี๋ยวช่วยไหม นั่นไงมีคนขับรถมอเตอร์ไซค์ ว่ะ เอาว่ะ เออ เพื่อนเดี๋ยวไปด้วย ตายยัง เมื่อกี้มันมีตัวที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหนึ่งนะครับ มาอีกหนึ่งครับ เฮ้ย เอ้ยตายก่อน โอ้โหเติมได้สูตรห้าสิบแปดนัดเลยนะครับ เออ อีกตัวหนึ่งอะเพื่อนโอ้ไม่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 เอาปืนนี้ไม่เอาปืนนี้ โอ้ย มันอยู่ไหน อ่ะเก็บกระสุนมา มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย ตกใจหมด มันตายแล้วเพื่อนโอ้ไม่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  เราจะไม่ไม่ไม่ใช่ เราจะทิ้ง เราจะเก็บกระทะมานะครับ เพราะว่าเผื่อว่าเราโดนยิงไง มันจะได้แบบป้องกันนะครับ มันอยู่ไหนเพื่อน มันอยู่ไหน เฮ้ย เพื่อนแน่ใจเหรอจะไปทางหมอกพิษน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ทางหมอกพิษครับ ตายยัง ไหนเนี่ยช่วยหาก่อน ตายยัง มันตายยังเพื่อน โอเค มันตายแล้ว ไปเร็ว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  เราต้องรีบหนีออกจากหมอกพิษนะครับ โอ้ อือ ปะ รู้สึกว่าผมวิ่งมาเรื่อยๆจะเจออีกแล้วนะครับ ผมวิ่งมาเรื่อยๆ จะเจออีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ ไม่ให้เราฆ่าบ้างอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้เหลืออยู่สองตัวสุดท้ายมันหายไปไหน เก็บมา เก็บมาซะ Where are you? Where are you เนี่ย นี่ใส่ใส่แบบนี้นะครับ มันจะได้แบบดูเนียนไง จึ๊บ รอด้วย อย่าฆ่า อยู่ทีมเดียวกันไหม อ่าไอ้วอ โอ๊ย ทำไมมันโหดจังเลย เย้